ท่ามกลางจักรวาลว่างเปล่า ปรากฏพลังเรืองรองศักดิ์สิทธิ์กลางอวกาศมืดมิด ดวงตาแห่งพุทธะลืมตาขึ้น บ่งบอกการถือกำเนิดของพระโพธิสัตว์พระองค์แรกของสังสารวัฏ แม้จะยังอยู่ในเบื้องต้นของการบำเพ็ญบารมี พระองค์กลับเลือกเส้นทางแห่งเมตตา ช่วยเหลือสรรพสัตว์มิใช่ด้วยฤทธา แต่ด้วยหัวใจ เผชิญกับอสูรการปาฏิหาริย์สัตว์ร้ายผู้เป็นด่านแรกแห่งการทดสอบจิตใจ เพราะพระองค์ต้องผ่านมันไปโดยไม่ใช้พลังทำลายล้าง การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มิได้เกิดจากอาวุธ แต่เกิดขึ้นในจิตใจ อสูรการถูกสยบด้วยพลังแห่งสติ การเดินธุดงค์ผ่านทะเลทราย หิมาลัย โลกอสูร สวรรค์ชั้นฟ้า กาลเวลาผ่านไปจนไม่มีใครจดจำ 40 อสงไขยกัป เส้นทางแห่งโพธิญาณมิได้โรยด้วยดอกไม้ มีเพียงจิตแน่วแน่ที่ไม่ย่อท้อ ใต้ต้นโพเรืองแสงกลางรัตติกาล พระองค์เข้าสมาธิขั้นสูงสุด ท่ามกลางพายุแห่งมายา ก่อนจิตจะหลุดพ้น ที่สุดแห่งจิต คือความว่างอันบริสุทธิ์ ณ บัดนี้ พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของโลก พระองค์ทรงเปล่งพุทธรังสีแผ่ไปทั่วจักรวาล ธรรมจักรทองธรรมปรากฏกลางฟ้า แสดงการเริ่มต้นแห่งพุทธศาสนา และแล้ว ธรรมจักรแห่งสัจธรรมก็เริ่มหมุน โลกทั้งสามสะเทือนด้วยเสียงแห่งการรู้แจ้ง นี่เพียงจุดเริ่มต้นของมหากาพย์นิรันดร์